สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ ลูกไก่นะครับ ก๋อยง่อนเชิงนะครับ ที่ว่าเพิ่งฟัก มาประมาณ 2-3 วันเนี่ยนะครับ ชุดนี้เพิ่งเอาลงจากรังประมาณเมื่อวานนะครับ แต่ว่า เพิ่งได้มีเวลาถ่ายคลิปวันนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ว่าผสมกับ ลูก เป็น พ่อพันธุ์เนี่ยจะเป็นเจ้าด่างมงคลนะครับ ส่วนตัวเมียเนี่ยจะเป็นลูกของเจ้าเสือเล็กนะครับ กัดทุบหลังอาชีพนะครับสำหรับสายแม่กับสายพ่อนะครับ ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่7ตัวนะครับ ส่วน จำนวนแม่ที่เข้าผสมเนี่ยที่ว่าผมลงคลิปแจ้งกับเพื่อนๆว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผสมประมาณ8แม่นะครับ แต่ว่า4แม่ก่อนหน้านี้ก็คือ ติดจองไปแล้วทั้งหมด นะครับ ก็คือติดจองทั้ง4แม่ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า ประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ มันมีแม่ไก่ที่ว่าฟักออกมาอีก2แม่นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ แม่นี้ก็ เข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะ ดุหนุนิดนึงนะครับ เพราะว่าสายแม่ของเขาค่อนข้างที่จะดุนะครับ สายแม่นี่เป็นสายที่กัดตีหลังอาชีพนะครับ ก็คือเป็นลูกสาวของเจ้าเสือเล็กนะครับ สำหรับตัวเมียตัวนี้นะครับ ลูกไก่ก็จะมีทั้งหมดอยู่7ตัวนะครับ ส่วนอาหารที่ใช้ก็จะเป็นอาหารไก่เล็กผสมกับหัวอาหารหมูนุ่มแล้วก็ปลายข้าวบ้างนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ว่างๆครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาถ่าย ลูกไก่ที่ว่าเพิ่งฟักมาให้เพื่อนๆดูเล่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ที่2นะครับ แต่ว่าแม่ที่2ก็คือแม่ที่2เนี่ยก็คือติดจองแล้วนะครับ แต่ว่าต้องขออนุญาตเจ้าของ ไก่ที่ว่าเขาจองไก่ไว้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ คลิปมันจะได้ยาวขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าจะเอาถ่ายแม่เดียว คลิปมันก็จะสั้นเกินไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูที่แม่ที่2กันเลยนะครับ โอเคครับผม สำหรับแม่นี้นะครับ ก็จะเป็นแม่ที่2นะครับแต่ว่าแม่นี้ก็คือจะลูกเยอะหน่อยนะครับ ก็คือแม่นี้ก็ผมลองนับดูอีกทีแล้วนะครับ ไข่ทั้งหมด12ฟองนะครับแต่ว่าฟักออกมาทั้งหมดตอนนี้ผมนับได้ก็จะประมาณ11ตัวนะครับ <laughs> คุ้มเกินคุ้มเลยครับสำหรับ เพื่อนๆที่ว่าจองแบบยกชุดนี้นะครับ ก็ ถ้าลูกไก่ตอนครบ2เดือนก็ส่งให้ทั้งหมดเลยนะครับ จองแบบยกชุดก็คือได้เท่าไหร่ก็คือส่งไปให้หมดเลยนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ส่งแม่ไปให้นะครับส่งเฉพาะลูกไก่ไปให้นะครับ ก็ตอนประมาณ2เดือนนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลูกของเจ้าด่างมงคลเหมือนกันนะครับ ส่วนคู่เกิดของแม่นี้ก็คือมีผลงานแล้วนะครับ2ไฟนะครับบ่อนป่านะครับสำหรับคู่เกิดของแม่นี้นะครับที่ว่าเพื่อนๆส่งข่าวมานะครับ สวยๆเลยนะครับ ลูกไก่ก็ประมาณ 2-3 วันนี่แหละครับนะครับ ก๋อยง่อนเชิงครับล็อกมุดมัดกัดบาตีตัวนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรมากมายครับก็มาถ่ายลูกไก่เพื่อนๆดูเล่นเฉยๆครับ โอเคครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับหรือว่าสงสัยตัวไหนหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับไก่อะไร ก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก็จะเข้ามาตอบ ทุกคนนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับ ก๋อยง่อนเชิงซุ้มอินทรีแดงสายบ้านๆแต่ว่าใช้งานสนามจริงได้สวัสดีครับ